สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านนะคะ เรื่องนักสืบทองอินนะคะ ตอนหน้าพระโขนงสองนะคะ คุณครูคิดว่าประมาณครึ่งห้องที่ไม่ได้อ่านนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีคลิปนะคะ เหลียวหลังจากที่นักเรียนดูคลิปนะคะ ดูคลิปจากนิทานเรื่องนิทานทองอินเรื่องหน้าพระโขนงสองเนี่ยนะคะ นักเรียนฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังแล้วก็ดูนะคะ ไม่เป็นไร นักเรียนไม่ได้อ่านก็ดูเอานะคะ ดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาให้นักเรียนดูนะคะ ว่าใจความสำคัญของเรื่องนะคะ นิทานทองอินตอนหน้าพระโขนงเนี่ยมันมีใจความสำคัญอะไรบ้างนะคะ หลังจากนักเรียนดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเขากล่าวถึงนายทองอิน ซึ่งไปสืบเรื่องที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่ามีปีศาจดุร้าย เที่ยวหลอกหลอนคนในย่านพระโขนง ปีศาจตนนี้มีชื่อว่านาคนะคะ เหมือนกับนางนาคพระโขนงนะคะ ปรากฏว่าปีศาจนางนาคคือลูกชายของชาวบ้านนะคะ คนหนึ่ง เหตุที่ปลอมเป็นปีศาจเพราะไม่ต้องการให้พ่อของตนเองเนี่ยแต่งงานใหม่ นายทองอินจึงให้เด็กหนุ่มคนนั้นเลิกทำผีหลอก มิฉะนั้นจะบอกความจริงให้พ่อของเขาทราบ จากนั้นเหตุการณ์ผีนางนาค พระโขนงที่สองนะคะ ก็มามาเอ่อมาหลอกหลอนคนจึงยุติลง เพราะฉะนั้นนักเรียนอันนี้นะคะมันเป็นใจความสำคัญหลังจากที่นักเรียนดูคลิปเรียบร้อยเห็นไหมคะนักเรียนนี่คือลักษณะนักเรียนเนี่ยคือลักษณะของคนที่เป็นนักสืบนะคะ จะแต่งตัวในประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ผีนางนาคเห็นไหมคะนักเรียนผีนางนาคพระโขนงนะคะ อันนี้เป็นผีที่สวยงามนะคะ ถ้าเรียนเคยดูหน้าพระโขนงนักเรียนจะรู้เลยว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนดูนะคะ ใจความสำคัญของเรื่อง มันก็คล้ายๆกับอะไรนักเรียน เรื่องย่อแต่มันไม่ละเอียด เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากจะได้รับความสนุกสนาน นักเรียนต้องทำไมนักเรียนดูคลิปที่คุณครูส่งให้วันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ยังไม่ให้เรียนทำการบ้านนะคะ คุณครูเอาไว้แค่นี้นะคะนักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนักเรียนดูคลิปก็ประมาณเกือบสิบนาที แล้วก็ฟังครูสอนนิดหน่อยนะคะ จบแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะ เราพบกันใหม่บ๊ายบายค่ะ